ส้มเขียวหวานเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งของจังหวัดแพร่ มีพื้นที่ปลูกมากเป็นอันดับสามของจังหวัดทางภาคเหนือ จำนวน สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง ไร่ โดยมีพื้นที่ปลูกมากที่สุดในเขตอำเภอวังชิ้น ในปัจจุบันมีพื้นที่เพาะปลูกจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบสาม ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย สองพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ จึงได้ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการผลิตส้มเขียวหวาน ให้มีคุณภาพและปลอดภัย ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น มีพื้นที่ปลูกส้มเขียวหวานมากที่สุด จำนวน แปดพันเก้าร้อยหกสิบสาม ไร่ จำนวนเกษตรกร หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือน ซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของคนในพื้นที่ตำบลนาพูน ที่สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกร แปลงใหญ่ส้มเขียวหวานหมู่ สี่ ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ได้จัดตั้งขึ้นในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเป็นแปลงใหญ่แปลงแรกของอำเภอวังชิ้น
อาชีพตำบลนาปูนเนี่ยครับ ส้ม เป็นอาชีพหลักครับแล้วก็ถ้าตั้งเป็นแปลงใหญ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นก็มันจะมีการต่อรองกับพ่อค้าคนกลางโดย พ่อค้าคนกลางมันจะกดราคาพอเป็นกลุ่มไปแล้วก็ มันจะขายได้ดีกว่าที่ว่าบ่เป็นกลุ่มครับ
แปลงใหญ่ส้มเขียวหวานหมู่ สี่ ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ได้ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน ตามแนวทางการพัฒนาแปลงใหญ่ทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ การลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิต การพัฒนาคุณภาพ การตลาด และการบริหารจัดการ โดยสินค้าของกลุ่มแปลงใหญ่ ได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย จี เอ พี จำนวน สามสิบหก ราย และมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ จำนวน หนึ่ง ราย จึงได้นำแนวทางตลาดนำการผลิต ร่วมกับหน่วยงานภาคีต่างๆ ซึ่งสามารถจำหน่ายผลผลิตให้กับห้างโมเดิร์นเทรด ได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา
สำหรับการตลาดของส้มแปลงใหญ่นะครับ กะตั้งแต่เขาตั้งกลุ่มขึ้นมากะเขาก็ใจ การตลาดก็คือขายตามโล่งตามแผงในหมู่บ้านนะครับ แต่พอราคามันตกต่ำอ่ะ เขาก็ได้ รับการประสานงานอาจจะจากแมคโครหรือว่าจากพาณิชย์นะครับ ก็ได้เข้ามาช่วย หาตลาดให้แล้วก็ได้นำส้มขึ้นไป ขายที่แมคโคร เพื่อที่จะให้ ผลผลิตของเขาได้ราคาสูงขึ้นนะครับ เขาได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ก็ได้นำ สินค้าไปตีแมคโคร ของสาขามหาชัยนะครับ เป็นไอศูนย์กระจายสินค้าของที่สมุทรสาคร แล้วปีต่อมาเขาก็ได้นำไปขาย ที่แมคโครเชียงใหม่นะครับ ก็ได้ราคาสูงขึ้นนะครับ
สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ได้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาใช้ในกระบวนการผลิตต่างๆ เช่นการใช้ระบบน้ำในการผลิตส้มเขียวหวาน เครื่องมือวัดค่าความเป็นกรดด่างของดิน การตรวจวิเคราะห์ดิน เครื่องคัดล้างทำความสะอาด และชุดเป่าแห้ง และมีแนวทางในการสร้างระบบการตรวจสารเคมีตกค้างในผลผลิต ก่อนที่จะส่งผลผลิตให้กับคู่ค้า รวมไปถึงการเพิ่มช่องทางและโอกาสทางการค้า ผ่านระบบอีคอมเมิร์ซ โดยการติดต่อสื่อสารในการซื้อขายผลผลิต โดยกลุ่มแปลงใหญ่ได้สร้างแบรนด์เป็นของตนเอง เพื่อสร้างอัตลักษณ์ให้กับสินค้า เป็นการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักของลูกค้า และเพื่อขยายฐานของตลาด ให้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้น